สวัสดีครับ วันนี้เราพักจาก พี วี อี กันบ้างนะครับ เราจะมาลอง พี วี พี ด้วยน้องสเกลตัวใหม่ที่เข้ามากับทีม full ยักษ์ในโหมดสามัญนะครับ สำหรับน้องสเกลในโหมดนี้เราจะเล่นเป็น full ยักษ์นะครับ ได้แก่ King Diane สกาดี้ แล้วก็ support ช่องที่สี่ด้วยมาโทน่าสีแดงนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาโทน่าสีเขียวเหมือนกับใน Official ที่เขาเล่นนะครับ เพราะว่ามาโทน่าเนี่ยหลักๆเราเอามาลงใช้ตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่จะเพิ่ม status พื้นฐาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านของเอกลักษณ์เนี่ยมาโทน่าไม่ว่าจะสีฟ้าสีแดงสีเขียวเนี่ยไม่ได้มีการเพิ่มทางด้านของการ support ช่องที่สี่แต่อย่างใดนะคะ เอกลักษณ์ของมาโทน่าเนี่ยต้องลงสนามเท่านั้นนะครับ ส่วนของสีฟ้าเนี่ยก็ไม่แสดงผลใน พี วี พี อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดทิ้งนะฮะ ใช้แค่อาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลือกตัวที่มันมี ซี ซี สูงที่สุดนะครับ เราเลยเลือกเป็นสีแดงมานั่นเอง เพราะว่าสีเขียวเนี่ย ulti ไม่เต็มนะครับ ส่วนรอบนี้เราจะเลือกเป็นสกาดี้สีเขียวนะครับ ที่จะไปเพิ่มเรื่องความสามารถในการโจมตีนะครับ ส่วนจุดอ่อนเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยเนาะ แล้วก็ King Ant เนี่ยก็เอามาช่วย support ทีมยักษ์นะครับ เราจะมาลองเป็นสามัญกันก่อนนะครับ ดูซิว่าตัวของสเกลเนี่ยเมื่ออยู่กับทีมยักษ์นะฮะ ทีมยักษ์ล้วนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนว่าเราไปลองมารอบสองรอบในการทำประจำวันสำหรับ พี วี พี นะครับ เจอมานันติสูงนะพูดไม่ได้ เออพูดไม่ได้ว่ะ สู้ไม่ได้เลย สู้ยากมากสำหรับมานันติสูงนะครับ อาจจะต้องรอโลกินะฮะ รอโลกิใน part ที่สองที่มาในอีกสองอาทิตย์หน้านะครับ ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง อาหารที่กินเราเลือกกินเป็นหลบหลีกนะฮะ ลองดู
Thehuntshop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service
เหมือนเดิมนะครับ แพ้ก็แพ้ ชนะก็ชนะ จะได้รู้กันเลยว่ามันรอดหรือไม่รอด <laughs> เหมือนเดิม แพ้ก็แพ้ ชนะก็ชนะ เราเปิดมาเราก็ได้ตั้งท่านะครับ แต่ว่าเราโดน debuff ไปแล้ว จริงๆ ถ้าอยากถึกเนี่ยเอามาลงกับสกาดี้น่าจะดีกว่าไหม เอ้ย สกาดี้สีแดงนะ พูดผิด สีเขียวเนี่ยมันเน้นโจมตีไม่ได้เน้นถึกอะเนาะ ถึงเราจะหลบหลีกเราก็ยังโดน debuff ของจินอูอยู่ดีนะฮะ เพราะว่าเป็น debuff ที่แปะก่อนนั่นเอง อืม ฮิวไม่ได้ เพราะว่าติดนะฮะ ติด เราจะตั้งท่าใช่ไหม แล้วเราก็จะตีเอาใหม่ ตั้งท่า ตีแล้วก็สาบหิน ยังไงบุญฮิวก็ติด debuff ได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นน่ะ เขาก็จะได้ติด debuff สาบหินของเรา เอาสาบหินไปก่อน เอาสาบหินไปก่อน เขาไม่น่าจะตีเราอยู่แล้วปะ โอ้ แล้วไปอัพแรงให้สกาดี้ก่อนนะ คิดดู ถ้าเขาไม่ตีเรา เขาก็ต้องลากเกต ulti ซึ่งตอนแรกเขาลากเกต ulti ของบุญฮิวเว้ย แล้วพอเขาโดน พอเขาโดนสาบ เขาก็ไม่ได้ไอ้นี่อีกเลย เราจะทำแบบนี้ ลดเกตป้องกัน แล้วก็สาบ สาบเสร็จก็ตีหมู่ ได้ไหม เรื่อง damage ของสกาดี้อ่ะ ไม่ต้องคาดหวัง อย่าไปคาดหวังอะไร แต่ว่าเราคาดหวังดีแอนนะฮะ เพราะว่าโดนลดป้องกันไปแล้วไง ไม่ตีก็ต้องโดนตีอย่างนี้แหละ อ่ะ จบไปหนึ่ง fight รอบที่สองครับ เราเจอเป็นเฮลว่ะ รอบนี้เราเจอเป็นเฮล เขามีเฮลบุญฮิล โอ้โห แล้วอันนี้ก็รวมการ์ดมาด้วยอ่ะ ไม่รู้ด้วยว่ารวมการ์ดอะไรมา เราไม่รู้ว่าเขารวมการ์ดอะไรมา เราเอาสกาดี้เปิดไปก่อนได้ไหม แล้วก็สาบดีแอนจบ แล้วก็ลากการ์ดมารอรวม โอ้โห สเกลเราไอ้นี่มากเลยนะ สเกลเราได้อัพ rank ใบสุดท้ายเลยนะ สเกลเราได้อัพ rank ใบสุดท้ายเลยอะ แต่ไม่เป็นไร มันเป็นดีแอนไง โอ้โห สเกลมันได้รวมพอดี เราล้าง buff ของเฮลไปเป็นที่เรียบร้อย เขาไม่ตีปะ เขาไม่ตีว่ะ เขาตี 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 เออ เขาตี เขาตีอยู่ เนี่ยเรามีแคปช่วยชีวิต <laughs> เออ เรามีแคปช่วยชีวิต อืม ขอตั้งท่าก่อนนะ จากนั้น จากนั้นตีดีแอนไปเลยก็ได้ เขาใช้นานาชิว่ะ อืม ลองตีดีแอนไปเลยสองใบ โอ้โห การ์ดเขารวมขั้นสามอ่ะ น่าจะแตกแน่ใบสอง ได้อยู่ สวนกระแสติดเฮลว่ะ โอ้โห อัพแรงไม่มาแล้วมาแค่ขั้นสองขั้นเดียว แล้วการ์ดเป็นการ์ดสกาดี้สองรอบไปเลยเป็นไง เอ้ย รอบรอบ รอบที่สองจะรอดไหมเนาะ การ์ดสเกลไม่มาเลย ตั้งท่าก็ไม่มา แล้วเขารัด ulti อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย เออ ไปซะ จบ เออ เอาอีก เออ มันติดอมตะเฮล มันติดอมตะเฮล ไปซะ ไปซะ เออ ไปซะอย่างนั้นแหละ เคาน์เตอร์สะใจมากอะ รอบสามครับ รอบสามเราเจอทีมเดิมปะ เออ เหมือนจะเจอทีมเดิมปะวะ ไม่ เฮลกับสกาวสลับตำแหน่งกัน สกาว ulti หนึ่งนะครับ ใส่ทามิเอลแดง แล้วก็ เฮล ulti สอง ถ้าเขารัด ulti มาก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วใครอัพ rank คนแรกอะ ดีแอนอัพ rank คนแรกว่ะ เราจะเหมือนเดิม อันนี้หลบเราหายแล้ว เพราะว่าเรา เรายอมเสียเคาน์เตอร์ไง หลบเราหายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าเราเสียเคาน์เตอร์ ป๊าบ เราต้องยอมตี เพราะว่าเราจะตา เราจะล้างอมตะของเฮลเว้ย แล้วก็สเกลแม่งอัพอัน อัพรอบสามเลยอะ เรียงเป็น ดีแอน สกาดี้ สเกล <laughs> เดี๋ยว สวนกระแสโผล่เลยดิ สวนโผล่เลยดิ เออ เฮ้ย เรามีแคปเลือดดีแอนอยู่ เรามีแคปเลือดดีแอนอยู่ ถึงกับสวนโผล่เลยทีเดียว เขาไม่ได้ตั้งท่าแล้วนะตอนเนี้ย ใช่ปะ เขาไม่ได้ตั้งท่าเว้ย เราจะลดเกรดนะฮะ ตอนนี้อีก ตอนนี้เดี๋ยวนะ มีแสนสอง โอ้ย ตีตีไปเลยเดี๋ยว อ่ะ แบบนี้แล้วกัน เขาไม่ได้ตั้งท่า เราต้องตั้งท่าเพื่อเอา stack อย่างรู้ก่อนนะครับ เราต้องตั้งท่าเพื่อเอา stack อย่างรู้มาก่อน เออ โห ดีแอนลงมาด้วย ไม่เป็นไร เรามีสาบหิน เอ้ย ดีแอนสาบหินต้องลงมาครั้งแรกนี่หว่า เป็นยักษ์ที่ตัวเล็กมากเลยยืนอีกสองคนเนี่ย เมื่อกี้รอบสามปะ อ่ะ รอบนี้รอบสี่ครับ โอ้ เจอมารจนได้มา จะได้ test กันให้รู้เลยว่า เราจะรอดจากเนื้อมือมารไหม มันเป็น ulti หนึ่ง เราจะเคลียร์เกาะยังไงวะ เราจะเคลียร์เกาะยังไงก่อนอะ ตี ตีแบบนี้ ไม่ได้ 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 อ่า ต้อง ต้องแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ สเกลเราอัพ ulti อันแรกเลยเว้ย เอ้ย อัพ ulti อัพแรง จะตีเข้าปะวะ ดู ดูดิมันลดดิ ไม่เข้า ตีไม่เข้า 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 ไม่เป็นไร เรามีเคาน์เตอร์อยู่ เรามีเคาน์เตอร์อยู่ เขาล้างแคปเลือดเราแล้วอะ ตีหมู่ ตีหมู่ เออ เราคิดว่าสเกลเนี่ยอาจจะต้องมีตัวมายั่วยุแทนก่อน เหมือนตอนอย่างกรณีของราชาเซลดิตอะ ที่มีดัตแอดสีฟ้ามายั่วยุแทนอะ หมดกระดานเลยว่ะ เจอสายใยแห่งความรักเข้าไป เหมือนตอน เหมือนตอนดัตแอดที่มายั่วยุแทนราชา ทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงราชาได้ว่าง่ายๆ พอเราเข้าถึงราชาไม่ได้ ราชาก็สร้างโล่ได้ ปล่อย debuff อะไรก็ได้ แล้วแต่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นบอทนะครับ สำหรับในรอบสุดท้ายนะครับ เราเจอเป็นฟูลมนุษย์บุญฮิว ฟูลมนุษย์บุญฮิว อืม นะ จริงๆเราเคาน์เตอร์แรงเพราะว่าสกาดี้สีเขียวด้วยแหละ มันเพิ่มโจมตี โอ้โห มันช่าง อืม เอาอีกสักปึ๊กดิ อืม อืม ทำไมไม่เข้าวะ ทำไมมันต่างกันลิบลับเลยวะ อ่ะ ไม่เข้าแล้วเห็นปะ น่ะ อยู่ๆก็ไม่เข้า อืม เอ่อ อยู่ๆก็ไม่เข้า เดี๋ยวนะ เราจะตั้งท่า เราจะตีแล้วเราก็จะสาบหิน อย่าลืมนะครับว่าตั้งท่าเอาอย่างรู้ไว้ก่อนนะฮะ อย่างรู้มันจะเพิ่ม stat ให้เพื่อนได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้า stack อย่างรู้เต็มสามแล้วเนี่ย คุณจะตั้งท่าแบบว่าใบสองใบสามก็ได้แล้วแต่นั้นก็ไม่ผิดนะฮะ แต่ว่าถ้าเอาเล่นแบบว่าเอาแบบให้มันเห็นผลจริงๆ เราแนะนำว่าตั้งท่าใบแรกนะครับ ไม่เป็นไร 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 ไม่เข้าเลย มาโทน่าลงมาแล้ว อย่างนี้มาโทน่าก็ลงมาเด้งเลือดอะดิ เนี่ย เบาลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ โอ้ มันยังไงสิ อืม ตั้งท่า ตี เอ๊ะ ยังไงสิ เอ๊ะ ยังไงวะ ทำไมเคาน์เตอร์ไม่เข้าล่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ เราเกิดอะไรขึ้นนะ เนี่ย เจ็ดหมื่น มีแรงอยู่แค่ มีแรงอยู่แค่เคาน์เตอร์แฮอินตัวแรกอะ แล้วก็เบาลงเรื่อยๆ เบาลงเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้คือยังหาเหตุผลไม่ได้เลยนะครับ อันนี้หาไม่ได้จริง การ์ดหมดเรียบร้อย บุญฮิวเขามี ถ้าไม่ตายว่ะ เอาล่ะ โซโล่ครับ โซโล่ หนึ่งสาวสวยก็หนึ่งหนุ่มหล่อคางแหลมครับ อันติหนึ่งครับ อันติหนึ่งเห็นไหม อันติหนึ่ง เราต้องเหลือเพชรไว้กดโลกิแล้วก็คอแลบด้วยนะ ไม่นะ ไม่ ไม่ แพ้ตอนสุดท้ายเฉย อืม ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ พี วี พี กับสเกลทีมฟูยักษ์นะครับ ก็ถือว่าการเคาน์เตอร์เนี่ย การเคาน์เตอร์เนี่ยแรงใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าเราลงกับ King Ann ไง King Ann มันยังพอมีแคปเลือดคอยช่วยชีวิตได้อยู่บ้างนะฮะ แต่ว่าถ้าจะเล่นยักษ์แล้วไม่มี King Ann เนี่ยลำบาก พูดเลยว่าลำบากมากๆฮะ เราเลือกกินหลบหลีก เราเลยพอที่จะ พอที่จะยืดหยุ่นได้บ้างนะฮะ แต่พอถ้าเราเลือกกินเป็นเปิดก่อนอย่างเงี้ย เราก็ทำได้แค่ว่าลากการ์ด ลากการ์ด ลากการ์ด แล้วก็ลากการ์ด <laughs> ประมาณนี้นะครับ ทุกคนน่าจะพอเห็นกันแล้วคร่าวๆว่าสกาวมันเป็นยังไงนะครับ อาจจะก่อนคลิปเราด้วยซ้ำ ถ้าดูคลิปนี้แล้วพึงพอใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราแนะนำไว้เนี่ย เราก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าแบบนั้นนะครับ ได้ทั้งเลือดป้องแล้วก็โจมคลินะฮะ ส่วนตัวยังไม่ได้สลัก ส่วนตัวยังไม่ได้สลักเลยจริงๆ ยังคาไว้อยู่อย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย คาไว้อย่างเงี้ย เอาไปลง เราเอาไปลงอารีนามาก็ยังเป็นแบบนี้ เอาไปลงกระลอกมาก็ยังเป็นแบบเนี้ย ยังไม่ได้สลัก ยัง ยังคาใจอยู่ว่าจะทำแบบไหนดี อะ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอตัวนะครับ สวัสดีครับ